สวัสดีนะคะยินดีต้อนรับจ้า มาแล้วนะคะคุณขา EP ที่ 246 แล้วค่ะคุณขานี่เลยค่ะ กับนะคะเสื้อค่ะคุณต้องเรียกว่าอะไรดีไซน์ลายเก๋ๆแบบนี้เลยนะคะ คุณลูกค้าท่านไหนนะคะ ชื่นชอบนะคะคอลเลกชันดีไซน์ลายผ้าตัวนี้คอมเมนต์นะคะมาหากันได้เลยค่ะคุณเรามาดูนะคะ ตัวนี้เป็นนะคะคอปีกนก คอแบบนี้พี่บีเรียกนะคะปีกนกนะคะคุณ แล้วก็ด้านหน้าเป็นทวิต ตอนนี้พี่บีอก 40 42 นะคะ ใส่งานอก 44 อยู่ตัวนี้เป็นแขนล้ำ เรามาดูสีกันนะคะว่ารุ่นนี้เรามีสีอะไรบ้าง ตัวนี้เรียกไปเลยค่ะว่านะคะทะเลนะคะ จับแมทนะคะกับกางเกงนะคะ สีทะเลไปนะคะเลยค่ะคุณขาต่อด้วยค่ะนะคะ เรามีนะคะสีทะเลค่ะ ตัวนี้พี่บีเรียกนะคะ สีขาว ขาวนะคะเป็นนะคะพื้นออกพื้นชมพูนะคะอ่อนๆนะคะ ชมพูขาวประมาณนี้นะคะ ดีไซน์ลายเก๋มากเหมาะกับนะคะช่วงนะคะสงกรานต์ค่ะ ตอนนี้นะคะพี่บีค่อนข้างที่จะนะคะทำลายผ้าสีสดใสนะคะ ลายสีสวยงานผ้าเก๋ๆนะคะ เพื่อให้คุณลูกค้าได้ช็อปใส่ในช่วงสงกรานต์ใครชื่นชอบนะคะคุณสีนะคะทะเลตัวนี้ทะเลนะคะ ตัวนี้เป็นขาวค่ะ ตามมาด้วยค่ะ ตามมาด้วยตัวนี้เราเรียกนะคะ สีแดงไปเลยนะจ๊ะนี่เลยค่ะ ดอกเก๋ๆนะคะ ลายผ้าสวยๆค่ะ ส่วนนะคะสีสุดท้ายจ้ะตัวนี้เลย พี่บีเรียกสีฟ้านะคะ เพราะว่าฟ้าจ๋าเลย ฟ้านะคะอย่างจ๋าเลยค่ะ ใครสนใจนะคะ งานผ้านะคะพิมพ์ลายนะคะ รุ่นนี้แจ้งมาได้เลยนะคะ คุณขาสีสันสดใสมากๆ ใส่แล้วนะคะ คุณขาเห็นไกลนะคะ ตั้งแต่ระยะ100 เมตรแรกเลยค่ะ ใครสนใจใครชื่นชอบสีไหนสีอะไรนะคะ คอมเมนต์มาได้เลยกับนะคะคอลเลกชันรุ่นนี้นะจ๊ะคุณขา4สีด้วยกัน ชัดเจนนะคะ4สีด้วยกันนะคะ กับงานผ้าพิมพ์ลายรุ่นนี้ค่ะโอเคพี่บีมีไลฟ์สดทุกวันเด้อจ้า มีนะคะไลฟ์สดแบบนี้นะคะทุกวันใครสนใจนะคะที่ไปเคาะประตูเรียกพี่บีนะคะ ช่วงเช้าได้เลยค่ะ พี่บีจะไลฟ์ประมาณนะคะ8โมงถึง10โมงเช้าทุกวัน ถ้าใครสนใจใครชื่นชอบนะคะ เข้าไปเยี่ยมเยียนทักทายพี่บีในไลฟ์สดได้นะคะ คุณคะสำหรับนะคะ คลิปงานผ้าสวยๆลายผ้าเก๋ๆแบบนี้ คุณสามารถเข้ามาดูได้ทุกวันช่วงประมาณสัก 10โมงได้ทุกวันนะคะ กับงานดีๆ งานสวยๆแบบนี้ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ไปก่อนนะจ๊ะ แล้วเราเจอกันในคลิปต่อไปกราบสวัสดีค่ะ